นี่ไส้ครับไส้ นี่ไส้อ่อนหมูครับ นี่ครับมา นี่ครับ ไส้อ่อนอบครับ ไส้อ่อนอบ มาครับ มาครับ สุดเด็ด นี่ไส้ครับไส้ นี่ไส้อ่อนหมูครับ นี่กำลังสวยงามครับ ไปแล้วเสร็จแล้ว ทานทานทาน นี่ครับ กรอบกรอบ นี่ไส้อบถังครับ โอ้ อร่อยอร่อยเลย บ้า ตื่นเต้น เออ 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 เอ้ย นี่ เหลืองเหลืองเหลืองนี่ นี่ไส้ นี่โครงไก่ โอ้ เหลืองเหลืองน่ากินครับ นี่ดูครับเพื่อน ไหน นี่ เด็ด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  แซ่บ